สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับน้องปู DIY นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถักผ้าคาดผมนะคะ ลายตะข่ายนะคะ ที่มี detail ริมขอบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ก็น้องปูก็หายไปนานเลยนะคะ กับงานผ้าโพกผมเนาะแต่เดี๋ยวยังไงน้องปูจะมาอัปเดตงานให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือกำลังปั่นคลิปช่องให้ผู้ติดตามขึ้นอยู่เนาะยังไงใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่น้องปูฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่น้องปูใช้ถักนะคะน้องปูใช้เข็มทองเบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราใช้ไหมคอตตอนนมขนาดสี่พายนะคะในการถักวันนี้เราจะถักสีชมพูนะคะ สำหรับใครที่ชอบไหม งานไหมฝ้ายหรือว่าไหมคอตตอน นมหรือว่าจะเป็นไหม summer นะคะเราสามารถเลือกไหมที่เราชอบได้เลยนะคะอันนี้ที่ถืออยู่ก็จะเป็นเป็นฝ้ายนะคะ ค่ะก็งานก็จะประมาณนี้นะคะคล้ายๆไหมคอต summer นะคะ โอเคใครที่มีอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มถักกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็จะเริ่มกันที่ใช้เข็มควักไหมนะคะแล้วก็ ถักเป็นห่วงรัดเข็มให้แน่นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมดห้าโซ่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะแล้วเราก็จะวนกลับมาแทงห่วงโซ่ที่หนึ่งนะคะตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ แทงลงไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ควักไหมลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะก็คือการซีเชื่อมนะคะเราก็จะได้ห่วงวงกลมประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วก็ไปต่อแถวที่หนึ่งเลยค่ะถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสามโซ่นะคะ พันหัวเข็มค่ะถัก double crochet นะคะลงไปใน magic ring ห่วงที่เราทำขึ้นมานะคะ นี่ หนึ่ง พันหัวเข็ม ถัก double crochet ที่สอง ลอดผ่านสองลอดผ่านสอง แล้วก็พันหัวเข็มถัก double crochet ที่สาม ลอดผ่านสอง ผ่านสองนะคะเราก็จะได้ทั้งหมดสี่หลักนะคะรวมกับหลักห่วงโซ่ด้านข้างซึ่งเราถัก double crochet มาแค่สามหลักนะคะรวมกับหลักตรงนี้ก็จะเป็นสี่นะคะ โอเคพอเรามาถึงช่วงกลางนะคะตรงนี้เราจะถักไปทั้งหมดสามโซ่นะคะหนึ่ง สอง สามนะคะพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ถักริมฝั่งด้านซ้ายค่ะอีกทั้งหมดสี่หลักนะคะก็จะถัก double crochet สี่ครั้งนะคะ หนึ่งพันหัวเข็ม ควักไหมลอดผ่านสองผ่านสอง สอง แล้วก็ สาม พันหัวเข็ม สี่นะคะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของปลายไหมตรงนี้น้องปูถักทับมาด้วยนะคะ โอเค เราก็จะได้แถวแรกประมาณนี้นะคะ ไปต่อแถวที่สองเลยค่ะ ในส่วนของแถวที่สองตรงนี้เราก็จะถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำการพลิกชิ้นงานค่ะ พันหัวเข็ม เราจะมาแทงด้านบนหัวหลักที่สองนะคะ อันนี้ด้านบนหัวหลักที่หนึ่ง แล้วก็ด้านบนหัวหลักที่สองจะเป็นตรงนี้นะคะ ถัก double crochet ค่ะ หนึ่ง พันหัวเข็ม next ถัก double crochet ที่สอง สอง พันหัวเข็ม next ถัก double crochet ที่สามนะคะ สามนะคะ รวมกับหลักห่วงโซ่ที่เราถักขึ้นมาตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมดสี่หลักเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของแถวที่สอง ค่ะ ไปต่อค่ะ ในส่วนของช่วงกลางตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย เราจะถักขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าในส่วนของแถวที่สองนะคะ ที่เพิ่มมาคือเราจะถัก double crochet ลงไปในส่วนของช่วงกลางตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะทำการพันหัวเข็มหนึ่งรอบ แล้วก็แทงลงไปตรงช่วงกลางนะคะ ควักไหมขึ้นมาลอดผ่านสอง ผ่านสองค่ะ ก็จะได้เป็นหลัก double crochet หนึ่งหลักอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ต่อด้วยถักสามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ พันหัวเข็ม มาแทง double crochet นะคะ ริมฝั่งด้านซ้ายนะคะ double crochet ที่หนึ่ง พันหัวเข็ม double crochet ที่สอง พันหัวเข็ม double crochet ที่สาม แล้วก็พันหัวเข็ม double crochet ที่สี่นะคะ ก็จะแทงด้านบนหัวหลักห่วงโซ่ในส่วนของ ริมด้านข้างนะคะ โอเค ก็แถวที่สองก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราก็จะเริ่มขยายขึ้นนะคะ ไปต่อแถวที่สามค่ะ ถักขึ้นโซ่สามเหมือนเดิมค่ะ พลิกชิ้นงานนะคะ พันหัวเข็ม หนึ่ง สอง แทงด้านบนหัวหลักที่สองนะคะ double crochet ที่หนึ่ง พันหัวเข็ม next double crochet ที่สอง พันหัวเข็ม next double crochet ที่สามนะคะ โอเคค่ะ เหมือนเดิมค่ะ มาในส่วนของช่วงกลางตรงนี้เราจะถักสามโซ่ ทุกครั้งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม เราจะแทงลงไปในส่วนของช่วงกลางนะคะ ตรงนี้เลย เป็นพันหัวเข็มหนึ่งรอบนะคะ ถัก double crochet ดึงไหมขึ้นมานะคะ ควักไหมลอดผ่านสอง ผ่านสองนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะถักต่อนะคะ ก็คือสามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ next มาถัก double crochet ในส่วนของช่องว่างตรงนี้เลยนะคะ พันหัวเข็ม หนึ่งรอบ แทงลงไปตรงช่วงกลางนะคะ ดึงไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสอง ผ่านสองนะคะ แล้วก็ถักสามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ริมฝั่งด้านซ้ายก่อนที่เราจะถักหลัก double crochet เราจะถักสามโซ่ทุกครั้งนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ถัก double crochet ต่อเลยสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ ก็แทงด้านบนห่วงโซ่ สุดท้ายนะคะ หลัก โอเค เราถักมาทั้งหมดสามแถวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไปต่อแถวที่สี่ค่ะ เดี๋ยวแถวสุดจะเป็นแถวสุดท้ายที่น้องปูถักให้ดูนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถักขึ้นโซ่สาม พลิกชิ้นงาน อันนี้ก็จะถักเร็วหน่อยนะคะ ถักสาม double crochet นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สาม ค่ะ ก่อนที่จะถัก double crochet ต่อเราจะขึ้นโซ่สามทุกครั้งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ถักช่วงกลาง double crochet แล้วก็ต่อด้วยสามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม ถักช่วงกลางของห่วงโซ่ ค่ะ แล้วก็สามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม ถักช่วงกลางของห่วงโซ่นะคะ แล้วก็ทุกครั้งก่อนที่จะถักสี่ double crochet ก็ถักขึ้นโซ่สามค่ะ พันหัวเข็ม แล้วก็ถักสี่ double crochet ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักไปทั้งหมด สิบเก้า แถวนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันแถวที่ สิบเก้า นะคะ หรือว่าใครอยากได้ขนาดความกว้างที่มากกว่านั้น เราก็สามารถถักเป็น ยี่สิบเอ็ด แถวได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้น้องปูจะถักความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เซนนะคะ ก็เลือกถักขนาดที่เราต้องการได้เลยนะค่ะ ตอนนี้น้องปูก็ถักมาครบทั้งหมด สิบเก้า แถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักกันต่อในส่วนของช่วงสายผูกด้านข้างตรงนี้นะคะ ในส่วนของสายผูกด้านข้างนะคะ น้องปูจะถักขึ้นไป ทั้งหมด ห้าสิบ โซ่นะคะ ค่ะ พอถักโซ่มาครบทั้งหมด ห้าสิบ โซ่นะคะ เราก็จะทำการถัก single crochet วนกลับนะคะ ก็แทงในห่วงโซ่ที่ สี่สิบเก้า นะคะ วนกลับได้เลย ก็ให้เพื่อนๆถักเรื่อยๆนะคะ จนไปถึง ในส่วนของด้านล่างเลย ค่ะ พอเราถัก single crochet วนกลับมาครบทุกหลักแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บริมขอบด้านบนนะคะ ในส่วนของริมขอบด้านบนตรงนี้นะคะ น้องปูจะทำการถัก single crochet ด้านบนหัวหลักแรก F แรกตรงนี้ก่อนนะคะ ควักไหมลอดผ่านค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งรอบค่ะ เราจะมาแทงด้านบนหัวหลักที่สี่นะคะ ตรงหลักสุดท้ายฝั่งด้านนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสอง ผ่านสองค่ะ เราถัก double crochet นะคะ แล้วก็ถักหนึ่งโซ่นะคะ แล้วเราก็จะทำอ่ามา C นะคะ ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ น้องปูจะแทงลงไป ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านนะคะ ก็คือเราจะทำให้เป็นตุ้งติ้งนะคะ ที่มันเป็นหยักด้านบนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปหลักที่สองนะคะ เราจะถัก single crochet นะคะ ทับหลักตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่านค่ะ นี่ก็จะเสร็จไปหนึ่งหลักนะคะ ไปต่อค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งรอบนะคะ ถัก double crochet ค่ะ ควักไหมขึ้นมา ลอดผ่านสอง ผ่านสองค่ะ ถักขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็ อ่า จะ C นะคะ ในส่วนของการ C เราก็จะแทงตรงนี้ แล้วก็ควักไหมลอดผ่านค่ะ เพื่อทำให้เกิดเป็นตุ้งติ้งขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ถัก single crochet ลงไปตรงหลักเลยนะคะ แทงลงไปตรงนี้ ควักไหมลอดผ่าน โอเคค่ะ เราก็จะได้สองหลักแล้วนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็แทงลงที่จุดเดิมค่ะ ถัก double crochet ขึ้นหนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็วนกลับมาแทง C นะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านบนหัวหลัก ควักไหมลอดผ่านค่ะ แล้วก็ถัก single crochet ลงไปกลางหลัก F นะคะ กลางหลัก double crochet ค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดสามหลักนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำการถัก single crochet นะคะ next ถัดมาตรงนี้นะคะ แทงด้านบนหัวหลัก double crochet เลย แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไปต่อค่ะ พันหัวเข็ม next ถัก double crochet ด้านบนหัวหลัก F ถัดมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักหนึ่งโซ่ แล้วก็วนกลับมา C นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นตุ้งติ้งเหมือนเดิมเลย แล้วก็แทง single crochet ลงไปกลางหลัก double นะคะ หนึ่ง โอเค ก็จะได้หนึ่งหลักนะคะ ต่อค่ะ แทงที่จุดเดิม ถัก double crochet ขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วก็วนกลับมา C แล้วก็ถัก single crochet กลางหลัก พันหัวเข็มแทงที่จุดเดิมค่ะ ถัก double crochet ขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วก็วนกลับมาแทง C แล้วก็ถัก single crochet ค่ะ ในส่วนของอ่าด้านบนนะคะ เราจะถักทั้งหมด สาม หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ next ถัก single crochet ด้านบนหัวหลักถัดมาค่ะ แล้วก็จะถักแบบนี้นะคะ ยาวไปจนถึงอีกฝั่งด้านหนึ่งเลย ก็ให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของอ่าการขึ้นสายฝั่งด้านซ้ายเลยนะคะ ค่ะ พอเราเก็บริมขอบด้านบนจนมาถึงฝั่งด้านซ้ายนะคะ ในส่วนของฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เราจะแทงด้านบนหัวหลักที่สามนะคะ ของเอ่อห่วงโซ่นะคะเอ่อ F นะคะ ของหลักของหลัก F หนึ่ง สอง สาม นะคะ น้องปูจะแทงหัวด้านบนหัวหลักตรงนี้นะคะ ก็ถัก single crochet ค่ะ ก็จะเชื่อมประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อจากตรงนี้เราก็จะถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมด ห้าสิบ โซ่ค่ะ แล้วก็ถักสายวนกลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเราถักสายนะคะ ฝั่งด้านซ้ายวนกลับมาครบทุกหลักนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเก็บริมขอบด้านข้างกันนะคะ ในส่วนการเก็บริมขอบด้านข้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวน้องปูจะทำการเชื่อมห่วงโซ่ อ่า สายฝั่งด้านนี้ก่อนนะคะ จะแทงที่จุดเดิมนะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ ควักไหมลอดผ่านค่ะ แล้วเราก็จะ next นะคะ มาแทงตรงนี้นะคะ แถวที่ สิบเก้า ตรงนี้นะคะ ถัก single crochet ค่ะ สำหรับสายของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็จะ next นะคะ สกิปข้ามหลักที่ สิบแปด ตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม ข้ามแถวที่ สิบแปด ตรงนี้นะคะ มาแถวที่ สิบเจ็ด นะคะ ถัก double crochet ค่ะ ถักหนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ อ่า C นะคะ ด้านบนหัวหลัก แล้วก็ถัก single crochet กลางหลัก double นะคะ หนึ่งครั้งนะคะ โอเค ตรงนี้เราก็จะได้หนึ่งหลักแล้วนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แทงที่จุดเดิมค่ะ ถัก double crochet ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็แทงด้าน อ่า C ด้านบนหัวหลักห่วงโซ่ แล้วก็ถัก single crochet ลงกลางหลักนะคะ หลักที่สอง พันหัวเข็มค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เราจะถักไปทั้งหมดสี่หลักนะคะ ในส่วนของ อ่า ดอกด้านข้างนะคะ สามหลักแล้วนะคะ แทงที่จุดเดิมค่ะ แล้วก็ single crochet สี่หลักค่ะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้เราก็จะได้ทั้งหมดสี่หลักนะคะ แล้วเราก็จะทำการ อ่า next นะคะ ข้ามมานะคะ ในส่วนของการถักนะคะ นี่ หลักถัดมา ถัก single crochet ค่ะ แล้วเราก็ next ถัดมาจะเป็นหลักถัดมาตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม ถักอีกสี่หลักค่ะ เหมือนเดิมเลย ขึ้นโซ่หนึ่ง C แล้วก็ถัก single crochet หลักที่หนึ่ง แทงที่จุดเดิมค่ะ หลักที่สอง แทงที่จุดเดิม หลักที่สาม แล้วก็ แทงที่จุดเดิมค่ะ double crochet ขึ้นโซ่หนึ่ง C single crochet หลักที่สี่ ค่ะ ในส่วนของตุ้งติ้งตัวที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะถักต่อก็เหมือนเดิมค่ะ next ถัดมาตรงนี้ถัก single crochet นะคะลงไป ค่ะ เราก็จะเก็บริมขอบด้านข้างแบบนี้นะคะ เรียงยาวจนมาถึงด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันด้านล่างนะคะ ค่ะ พอเราถักลงมาถึงช่วงมุมด้านล่างนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดแปดดอกนะคะ โอเค ในส่วนของ ดอกช่วงมุมนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการถักไปทั้งหมดห้ากลีบนะคะ ก็คือห้า double crochet นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะเว้นนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเว้นไปเนาะ พันหัวเข็มค่ะ ถักเหมือนเดิมค่ะ นี่ แล้วก็แทงลงที่จุดเดิมนะคะ เราถักทั้งหมดห้ากลีบนะคะ สี่ ห้านะคะ ในส่วนของจุดวนก็ครบแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ ในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้ก็เราจะทำการเว้นนะคะ เหมือนกับฝั่งด้านขวาเลย ตรงนี้ก็เว้นไปข้ามมาตรงนี้นะคะ ถัก เว้น skip แล้วก็ข้ามมาตรงนี้นะคะ ถัก หนึ่ง single crochet ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม ถักต่อเลยค่ะ next ถัดมา ถักสี่กลีบนะคะ ในส่วนของปลายไหมที่เราถักทับมานะคะ ตรงนี้เราก็ถักทับมาได้สักระยะหนึ่งเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ค่ะในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะคะ เราก็เก็บได้ทั้งหมด แปด ดอกนะคะ นับจากตรงนี้นะคะ ช่วงกลางเราก็จะไม่นับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ก็เราจะเหลืออยู่ทั้งหมด สอง แถวนะคะ เหมือนกับฝั่งด้านนี้เลยนะคะ ซึ่งฝั่งด้านนี้นะคะ เราหันมาดูได้เลยว่าตรงนี้เราจะข้ามไปนะคะ แล้วก็ถัก single crochet ตรงนี้นะคะ ในส่วนของการเก็บงานนะคะ ตรงนี้นะคะ หลักก่อนหลักแถวสุดท้ายเนี่ย เราก็จะข้ามไปนะคะ skip แล้วก็มาแทง ปกติเราจะถัก single crochet ตรงนี้นะคะ นี่หลักสุดท้าย แล้วก็ แทงไป หลักเดียวกันกับห่วงโซ่ที่เราขึ้นสายตรงนี้นะคะ ทำการ slip stitch นะคะ C นะคะ ควักไหมลอดผ่าน ดึงปลายไหมขึ้นแล้วก็ ตัดได้นะคะ เก็บงานได้เลยนะคะสำหรับปลายไหมตรงนี้เราก็สามารถเย็บเก็บงานได้เลย ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันกับทั้งสองฝั่งนะคะ โอเค สำหรับชิ้นงานวันนี้นะคะ น้องปูก็จะถักแน่นหน่อยนะคะสำหรับสีชมพูวันนี้เนาะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ อันนี้น้องปูถักเข็มเบอร์ห้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะถักแบบเบาๆนะคะ คือไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ ก็คือน้องปูอยากลองดูว่าทั้งสองสีมันจะ ผ้าน้ำหนักมือต่างกันนะคะ มันจะแตกต่างกันมากไหมนะคะ ก็ต่างกันไม่ค่อยเยอะนะคะนี่แต่ว่าความรู้สึกของไหมนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าตรงนี้จะแน่นกว่า แล้วก็ชิ้นสีเหลืองจะรู้สึกแบบ คือหลวมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ แต่ละน้ำหนักมือของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องปูด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากให้ถักลายไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้น้องปูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ